ที่นี่คือไทรโยคใหญ่เหรอ
ถึงยังดูดิจะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อ ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สล7เราจะไปแคมปิ้งกันนะคะ
ใครหนอลงไปเล่นด้านขวา
และที่นี่ก็คือสล7นะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน คืออากาศหนาวแล้วก็เย็นตลอดเลย ตอนกลางวันก็เย็นนะคะ
เทสหน่อย ให้หน่อยได้ไหม นี่
ในคุณสิทธิ์ค่ะ
เราจะเอามาทำอะไรวันนี้
เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อะไร
เด้งลิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ไม่ใช่นี่หรอซุปเปอร์ตีนเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละร้านคนละร้าน
อันนี้คือเป็นน้ำ
ปล่อยแบบน้ำกระจายนะพี่บอลด่าแน่
อันนี้
กุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่
พี่บอลใส่อะไรบ้าง
ใส่ใจล้วน
ใส่ได้หมดครับผม เอาสูตรคุณอะ มั่นใจในตัวคุณ
เจอลูกค้าเยอะ
นี่ออก YouTube นี่คือแข่งกับขายเคฟใช่ไหม
โยเด้โยหน่อย กูลืมเลยว่าใส่อะไร
โอ้ยคุณพูนคุณพูน
หวานไป หวานไปหวานไป
ของเราควรของน้ำตาลได้
ทำได้
อะไร กูไม่น่าพูดเชื่อในรถมึง
อร่อยจริงใจเนาะถั่ว
ไม่ถั่วครับเชฟ เอาต้มยำก็ได้ไง
คือเขาจะมาปรุงรสตรงที่พี่บอลก่อน แล้วก็ไป
แล้วแต่คนมายืนรอ
เส้นออเดนเต้
มีให้เคี้ยวมีเคี้ยว
นี่ถือว่าเกือบนะเกือบ
ครับ
เฮ้ยเคี้ยวโดน
นี่ใส่น้ำตาลยังเนี่ย
ใส่แล้วมึงจะเอาอีกไหม
เช็ค
โยนในชามพี่หมอนด้วย
อันนี้ไม่ถั่ว
เขาเพิ่งทำชามแรก โยนจะโยน
เอ๊ะต้องโยนให้ลูกค้าเลยครับ
อะไรตรงโยนพี่ก๊อฟ หวานตรงที่หนูโยน
มาดูหน้าตานะครับ
นี่ลูกชิ้นแมงกะพรุนนะคะ
เอากล้วยใส่ให้เขาด้วยนะ
ใส่แล้ว ใจเย็นนะชานนะจ๊ะ
โอ้ มันแหว่งเลยอ่ะ
เฮ้ย เข้ากันไหม
เข้าดิหิวมาก หมูเด้ง
สุด เป็นไง
ชามนี้พี่ซื้อต้องมี90 บาท
ก็เครื่องเยอะขนาดนี้
อร่อย
แคมป์นี้เราก็กลับแล้วไวจังเลยเนาะ
เด็กร่วงไปได้ด้วยดี
แต่อย่างน้อยเราก็ได้กินลูกชิ้นแมงกะพรุนคุณสิฐต้มยำ
ต้มยำรสเด็ดๆจากคุณบอลร้านชิคชิคซุปเปอร์ตีนชิคชิคครับ อร่อยเด็ด เผ็ดบาดคอ
<laughs> บาดคอเพราะอะไร